สวัสดีค่ะ มาหาหน่อไม้กันค่ะ กอหน่อไม้ จะเจอหน่อไม้หนึ่งหน่อนะคะ แล้วก็หน่อนี้เพิ่งจะขึ้นนะคะ ไม่นาน เล็กๆนะ ก็ไม่น่าจะได้นะ แต่อันนั้น โอ้ อันนั้น หน่อใหญ่ค่ะ แต่สำคัญไม่ได้เอามีด ไม่ได้เอาที่สับมาเลย เข้ามาดูก่อนนะ รกพอสมควร <laughs> เออ ส่วนใหญ่จะเป็นสูงไปแล้วนะ สูง ขึ้นต้นสูงเยอะเลย ถ้าจะได้คงได้สองหน่อนี้นะ เนี่ย หน่อนี้แล้วก็อีกหน่อหนึ่งอ้วนๆนะ นอกนั้นก็ยัง ตะปุตะปิเล็กๆอยู่เนาะ โอเคค่ะ มาแอบดูหน่อไม้นะ สวัสดีค่ะ ก็เราก็ไปตัดมาแล้วนะคะ หน่อไม้เนาะ เดี๋ยวนกจะปอกแล้วก็จะเอาไปต้มนะคะ แล้วนกจะทำเมนูอะไรต่อไป เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามชมหาให้กำลังใจนกบ้างนะคะ ตอนนี้นกอยู่เมืองไทยค่ะ ปอกแล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะ แต่ก็พอค่ะ เพราะว่า บ้านนี้ไม่ทานเยอะนะ ก็เดี๋ยวจะมีอย่างอื่นผสมด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องหั่นแล้วไปต้มก่อนค่ะ
ก็เป็นนั้นว่าหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ นกจะเอาไปคลุกเกลือนิดหน่อยแล้วก็ต้มนะคะ ให้เขาหายขมนะคะ แล้วค่อยมาทำกับข้าวนะคะ
นี่คือหน่อไม้นะคะ ต้มเรียบร้อยจืดแล้วนะคะ แต่ไม่ได้จืดสนิทนะคะ จืดแบบอร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวรอทำกับข้าวต่อไปนะคะ แช่ไว้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูนะคะ เดี๋ยวจะแกงเขียวหวานนะคะ มีลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นปลากลมใหญ่เนาะ สูตรเยาวราช ตรามหาชัย เราจะมีแกงใส่ไก่นะ แกงลูกชิ้นปลานะคะ ปลากับไก่คงเข้ากันได้นะคะ แล้วก็มีกะทิเนาะ เตรียมกะทิไว้นะคะ แล้วก็จะมีนะ นกได้หน่อไม้นะ หน่อไม้มาแล้วนะคะ ก็ที่ หั่นให้ดูแล้วนะคะ ว่าทำได้มาจากหลังบ้านนะ เนี่ย แล้วก็มีมะเขือนะคะ มะเขือเปราะนะ เดี๋ยวเราจะหั่นมะเขือเปราะแล้วก็ไปลวกนะคะ ลวกก่อนนะคะ เขาจะได้ไม่ดำเนาะ แล้วก็จะหั่นไก่นะคะ เดี๋ยวผักอย่างอื่นก็ค่อยว่ากันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีพริกก็เดี๋ยวอาจจะตำเครื่องเพิ่มนิดหน่อยนะ ว่าอันนี้เราก็หั่นนะคะ แล้วก็ใส่เกลือแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลวกนะคะ เดือดแล้วนะคะ ก็มะเขือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อาจจะมีมะเขือพวงอีกนะ ก็รอดูนะคะ เดี๋ยวไปซื้อของพรุ่งนี้เช้าอีกทีนะ อันนี้เป็นแค่วันเตรียมนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะที่นกจะทำกับข้าวนะคะ อ่า สรุปว่าจะทำเป็นแกงเขียวนะ เขียว แกงเขียวเนาะ เราก็เตรียมเรียบร้อยนะ นี่ก็คือกะทินะ ลูกชิ้นปลา แล้วมีเนื้อไก่นะ แล้วก็มีพริกแกง แล้วก็กะปินะคะ ใส่กะปิหน่อย แล้วเดี๋ยวจะเติมเกลือนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่มสีสันเป็นสีเขียวนะคะ เพราะว่าแกงเขียวเนี่ยจะขาวไปเราก็เลยเพิ่มผักชีนะ ผักชีปั่นให้เพิ่มความเขียวนะ ก็มีมะเขือเปราะ หน่อไม้เนาะ แล้วก็นี่มะเขือพวงนี่ชอบมากนะ อยากกินค่ะ อยู่อเมริกานี่หายากมากนะ หายากยิ่งกว่าทองค่ะ นี่โหระพานะเตรียมไว้นะคะ อ่า มีใบมะกรูดเนาะ เดี๋ยวเราก็จะรวนพริกแกงก่อนนะคะ ก็เติมมาผักชีที่ปั่นลงไปแล้วนะคะ สีสวย ก็จะเอาเนื้อไก่ลงเลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมกะทิเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ผักนะคะ ใส่มะเขือ ใส่หน่อไม้เนาะ เราเตรียมไว้นะ ใส่มะเขือพวงนะ แล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะ อาจจะชิมดูก็ได้นะคะว่ารสชาติเขาเป็นยังไงบ้างนะ ก็ยังไม่มีรสชาติอะไรไม่เค็มนะคะ เพราะบางครั้ง เรือไอ้แกงเนี่ยพริกแกงเนี่ยเขาจะเค็มนะเราต้องระวังนะ อาจจะปรุงรสชาติได้เลยนะ ก็จะใส่เกลือนะใส่เกลือนะ มา หนึ่งช้อนชาไปก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลเนาะ ก็พริกชูก็ใส่ลงไปเลยนะ หม้อใหญ่ นี่กินกันทั้งครอบครัวนะ กินกับขนมจีนกินกับข้าวได้หมดนะ แล้วต้องเติมเกลือแล้วก็น้ำตาลอีกนะ เกลือนะ เพราะหม้อใหญ่นะไม่กล้าใส่เยอะก่อนนะ กลัวเค็มเพราะเกลือที่นี่รสไม่คุ้นเคยนะ ตาลน่าจะอีกสักช้อนนะ นอกจากลูกชิ้นลงเลยนะ รสชาติได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกเพิ่มเข้าไปนะ พริกจินดาเนาะ เราไม่มีพริกชี้ฟ้าแดงนะ ก็ใช้พริกจินดาแดงนะ คือทุกอย่างได้ที่แล้วนะคะเพื่อน ก็เดี๋ยวเสิร์ฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ใบโหระพา ใส่ใบโหระพาได้เลยนะคะ กินให้ฉ่ำๆจุกๆไปเลยนะ บ้านอยู่ใกล้สนามบิน เสียงเครื่องบินดังไปหน่อยนะคะ เมื่อก่อนไม่ดังแบบนี้ พอดีเขาขึ้นเฟสใหม่ที่สนามบิน เดี๋ยวน้องชิมอีกรอบนะคะเพื่อน อืม แซ่บค่ะ แซ่บ เช้าเราก็มีไข่ทรงเครื่องนะคะ มีหมูสับ มีกุ้งสับนะคะ มีหอม มีกระเทียม มีโหระพา อะไรเงี้ย พริกสดนะคะ ปรุงรสเรียบร้อยนะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ชูรสนะ แค่นั้นค่ะ รอดูผลงานนะคะ จะสวยไหมคะ
สีสันน่ารับประทานนะคะ ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยไข่เจียวของเรานะ
ผักชีลาว แล้วก็ผักอะไรนะ ใบแมงลัก สะระแหน่นะ กะหล่ำปลี ถั่วงอก ถั่วฝักยาว ผักอะไรนะ นี่ นี่ผักอะไรนะยาย
ผักแพรว
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ผักแพรว
ผักนั่นน่ะเหรอ คนขอนแก่นเขาชอบกินอ่ะ
ผักขะแยง
ผักอีหินหรือเปล่า
ผักขะแยงนะ
ผักกระแยงผักอีหิน เห็นมันร้องเพลง
นี่สีเขียว สวยน่ารับประทานนะ แล้วก็ขนมจีนค่ะ วันนี้ ถ้าจะทานข้าวก็มีไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวเนาะ เรียบร้อยนะ รสชาติอร่อย นุ่มนะ กรอบนอกนุ่มในนะ ฝากเช่นเคยนะเพื่อน ผักขะแยงนี่ไม่เคยจำได้เลยนะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยกันไปนะคะ เลิฟๆค่ะ